สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีตอนเช้า
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน เสียงอีพ่อตัดหญ้าพี่น้องอยู่ด้านหน้า
เปลี่ยนกันเด้ พ่อตื่นแต่เช้ามื้อนี้พ่อตัด ตัดท่าลูก
ตัดหญ้าอยู่หน้าทางเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตัดอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้อีพ่อยังตัดก่อนจะหน่อยน้องคอนสิไปเปียก
แม่กับน้องคอนกับไปหาซื้อถ่านพี่น้องมาเมื่อกี้นี้
แม่น ซื้อถ่านมาขายต่อพี่น้อง
บ่ได้ ได้ถ่านเท่านี้แหละได้ถ่านเช้าไปสอบก็ได้ขายอยู่เด้เช้านี้ก็สามสี่สอบแล้วก็มาเอา
แม่นถ่านมันหายากเนาะแม่เนาะ
จักหน่อยก็ไปอีกแล้วเราเบิ่งอยู่ในในนี่
แล้วก็ ไปหาซื้อมาพี่น้องได้ส่ำใดก็เอาเพราะว่าเรามาขายต่อ มีคนมาซื้อนำก็หลาย อั่น เอามาตอนนั้นก็เขามาเหมาเอาจนหมดพี่น้อง <laughs> บ่พอกันซ้ำ
สอบหนึ่งเช้าสามอันได้เท่าไหร่เช้าสามสิบบ่ <laughs> ได้สอบหนึ่งสองสามพันก็เอาพี่น้องนั่งอยู่เรือนซื่อพอได้ให้น้องคอนนั่งขาย
<laughs>
น้องพี่น้องไปเบิ่งนำกันเด้อพ่อตัดได้ส่ำใดแล
ไป อะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ตัด
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าพี่น้องให้มันงามหน้าบ้านเนี่ย
หญ้าตอนเช้า
มันหกเหือไปเบิด
ตัดหญ้าตอนเช้าพี่น้อง
ไม่ทานก็ได้ถ่ายเลยเราจะไปหากินข้าวแล้วก่อน
มันได้จักเองสำบายยาวตัดยาวตัด งาม
อันนี้จากไอ้เอกเด้อพี่น้องยังพันส่งเพิ่น
ขายเอาเลย ขายถ่านแล้วก็ซื้อเลยเจ้า
ขายทานคนละจึงถูก
แล้วเพื่อนอากูแล้วก็ตัดถ่านเลยตัดไม้ลงเตา โอ้คันเฮ็ดเตาเป็นนี่เฮ็ดแล้ว
มื้อเช้านี้ก็มีคนมาซื้อแหละ
ซื้อแล้วสี่ห้าสอบเลย ได้สอบหนึ่งสามพันกีบพี่น้อง
แถวร้านเขาเนี่ยพี่น้องอยากได้แล้วก็สั่งเอาแล้วก็เอาไปส่ง
คันว่า บ่อนไกลแล้วแม่นน้องคอนได้ไปส่ง คันเอาหลายก็พ่อไปส่งมื้อนั้นก็ไปส่งอยู่พะลาน
แม่นมื้อนั้นไปส่งอยู่พะลาน จักสอบก็ใส่รถไถไปส่ง
สิบสิบสิบสอบ
อือ ไปก็อีพ่อว่าญาดกันแถวนาแลนใส่อยากได้ถ่าน
หาอีหนอจึงบ่กล้าซื้อ
ข้อยอยากได้หลายๆข้อยอยากได้เป็นร้อยปะไว้อยู่
หาอีหม่ำจึงบ่
ถ่านมื้อเช้านี้ก็ไปเอากับอีแม่ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปสั่งเพิ่นแล้วก็เพิ่นมาส่ง
ได้ผ่านเช้าสี่สอบ ขายไปได้ได้สามสี่สอบ
ส่วนอีพ่อก็ตัดอยู่ด้านนี้
ข้างเฮือน
ตัดอยู่ข้างเรือนพี่น้องหญ้าหลาย อันนี้ก็แม่นฟากเรือนของพ่อเฒ่าพี่น้อง ก็สิตัดให้เพิ่นนำจักหน่อยแถวนะ อีพ่อตัดเคียงกันงามเลย <laughs> ไว้พ่อตัดเคียงกันงาม
งามแล้วพอแล้วก็ฝีมือแหละลูกเอ้ย <laughs> นี่ก็สิได้ตัดอีกที่เจ้ายังบ่แล้วเนาะ
แม่นอยู่เรือนในก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องสิเข้าไปตัดใหม่กับไอ้กั้งแถวทางหน้านั้นแล้วแล้วยังแต่แคมป์น้องหั้นแหละยังบ่แล้ว
บ่ได้แล้วเนาะบางเทื่อว่า คันได้ถ่านก็สิให้บ่าวกั้งกับน้องคอนนี่แหละเอารถไถไปเอาก่อน
อืม
<laughs> เอารถอีแตนไปหาซื้อได้พี่น้องคือแต่มันยากกันเนาะ หาซื้อได้แล้วใช้รถเฮามา
จักได้ยินบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเด้อเสียงจักรดังแรง <laughs>
มื้อนี้แดดเนาะแดดแต่เช้า
อืม อีพ่อตัดแล้วเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งฝาเรือนน้องคอนกะ <laughs>
โอ้ยลูกเอ้ยแนวว่าเวียดอยู่หลายปีแล้วสิบปีให้เวียดเช่าพี่น้อง
แม่นสิบปีเลยพี่น้องเวียดเสา
ช่วงนั้นก็บ่แพงในปีหนึ่งมีแต่สองล้าน
อือฮึ
ก็เอาแต่ละปีให้เทื่อละปีปีหนึ่งสองล้านกีบก็ซื้อกินหมดเลยพี่น้อง
อืม
เพื่อเวียดเมื่อฮอดสิบปีเพพังหมดแล้วมื้อนี้
ทีแรกก็ว่าสิก่อเนาะแม่เนาะ
เบิ่งนี่ยังบ่ได้ดัดแปลงหยัง
แล้วไอ้กั้งขาหักพี่น้องตอนนั้น
ก็ก็เบื้องนั้นก็เลยมาอยู่เบื้องนี้แล้วก็หยุด จอดทางหน้าแล้วพี่น้องพอดีลูกชายแข้งหักแล้วก็พากันหยุดก่อน
แม่น อีพ่อเอาไปตัดอยู่นอกเลย
<laughs> และ ขอแล้วเวียกแล้วงานพู้นแหละจึงหาจึงก่อทุบอันนี้ม้างบัดนี้ออกแล้วก็เฮ็ดใหม่ ฝาเรือนน้องคอนพี่น้อง งามบ่
<laughs> คนละแบบไปเลย <laughs>
อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะค่อยเฮ็ดค่อยไปหั้นแหล้ว
ส่วนพ่อเฒ่าก็ หมากไม้หมากเขียบหมากสีดาเต็มเลย
ค่ะอันนั้นพู้นแหละ
หือ
แดดบัดนั้นหญ้าแห้งแล้วเราก็กวาดกวาดกวาดโฮมกัน
แม่นเอาคาดมากวาด
ค่ะมากวาด บ่ตัดข้างหน้าเรือนนี่เนาะ
ตัดให้พ่อเฒ่านำพี่น้อง <laughs>
ตัดให้ผู้เฒ่านำ ได้จ้ะพี่น้องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ได้รถผู้เฒ่านี่แหละไปส่ง
แม่น
คือบ่กุ้งเป็นก็รถผู้เฒ่าไปส่ง เขากั้งก็รถคันนี้แหละไปฮอดสวรรค์ปั๊บ
ยามเป็นหยังมาก็มีแต่รถพ่อเฒ่าเนี่ยพี่น้อง
อาศัยรถเพิ่นนี่แล้ว
ไปส่งดึกเที่ยงคืนก็ไปส่ง
เออ
ตอนไอ้กั้งขาหักเนาะ ค่ำเติบเลย
เลิกไหน
ได้ยินว่าไอ้กั้งขาหักพอดีเพิ่นก็พาไปโรงหมอแขวงพู้นเลย
จ้ะ ใส่แต่น้ำมันให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เอาอิหยังดอก
แม่น
พ่อตัดอะไรตัดทางหน้าพู้น แล้ว พ่อเฮ็ดละเอียดขนาด
ละเอียดอีพ่อตัดนะ ละเอียดแล้วก็งามพร้อม มันเพียงกันเลย
ตัดหมดทั้งข้างทั้งหยังให้พ่อเฒ่าพู้น มันซื้อน้ำมันมานี่สองลิตรเนาะยังบ่หมดเนาะ
แม่น
วันนี้ซื้อตื้มอีกลิตรหนึ่งพอดีแล้วหมดเนาะจนเฮือนในเนาะ
จักแหล้วยังหลายเติบเลย
ยังไรเติบบ่เป็นหญ้าคิ้วเถอะนะ
หญ้าคิว
หญ้าคิ้วนี่เขาตัดตัดจังไดก็บ่ดับจักเทื่อปงไม้คันว่าบ่เอาหากมันออกก็บ่ไหวแล้วหากมันเต็มหมดสวน
เต็มหมด <laughs> อีพ่อไปตัดแคมทางแล้วบัดนี้
พอแล้ว
อีพ่อตัดหญ้าอยู่แคมทางพี่น้อง มีคนมาซื้อถ่านนำอีแม่ <laughs> เพิ่นไปขายถ่าน ถ่านก็ซื้อสอบสิบพันสิบเอ็ดพันพี่น้องก็ขายแต่สิบสามพันได้กำไรสองพันกีบพี่น้อง <laughs>
ออกออกกำลังกาย
อีพ่อก็ออกกำลังกายแต่เช้าๆพี่น้อง <laughs>
มื้อนี้กะว่าสิไปเฮ็ดเรือนว่าสิเข้าไปเฮ็ดเรือนลูกแล้วบ่ได้เข้าซั้นเลยได้เข้าแต่เช้าเลยพี่น้อง
แม่
บ่ได้เข้าแล้วก็เลยมาเฮ็ดตัดหญ้าเพราะว่าเพิ่นสิไปปลงศพเด้
แม่นไปส่งสการ <laughs>
ไทบ้านตายเพิ่นส่งสการไปนำกันหมดสร้างอิหยังก็ไปนำกันแล้วก็เลยพักก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้
หมู่กันเนาะแม่เนาะ
แม่น
หมู่อีพ่อเสีย
ตายเสียชีวิตจ้า
<laughs>
<laughs> เพิ่นว่าเสียคือบ่ไปซอก <laughs> คือบ่ไปหาเสียชีวิตแล้วสิปลงมื้อนี้แหละส่งสการมื้อนี้แหละก็มื้ออื่นเพิ่นน่าจะสิเริ่มงานเพิ่นต่อ
แม่น
ไปโบก
เกลี้ยงงามแล้วบัดนี้บ่มีหญ้าติดส่งติดเชื้อแล้ว
งามแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs> งามแล้วพี่น้องเอ้ยสั่นละติดส่งอานนท์อึกกระทึกนอง
แม่
อานนท์เป็นคนลิ้นแต่แต่เช้าแลนได้แล้ว
แล้วแล้ว อีพ่อเอารถมาใส่ถ่านพี่น้อง เมื่อกี้มีคนมาสั่งถ่านสิบสอบ
สิบสอบหลายแล้วได้เอาไถไปส่งพี่น้องใส่รถอีอีตอกอีแตนได้ลงไปส่งสิบสอบ
ไทพะลานพี่น้อง มาส่ง
ใส่รถจักรก็บ่ไหวคนใส่รถไถเอาตัดหญ้าแล้วพอดีก็จะมาสั่งถ่านพี่น้อง
<laughs>
ขนถ่านขึ้นรถก่อน
อ่ะอีพ่อเอาไปเลี้ยวรถอยู่พู้น <laughs> เอารถไถมาใส่พี่น้องไปส่งเพิ่นอยู่พะลาน
<laughs>
ผู้เก่าหั้นแหละเนาะแม่เนาะ แต่ก่อนที่ก่อนเพิ่นก็มาสั่งก็สิบไปสอบ
สิบสอบมันหลายแล้วก็ได้ไปส่งเอง สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจักหน่อยกินข้าวอันนั้นแล้วไปเลาะแล้วบัดนี้สายทางแล้วเรา
แม่นกินข้าวแล้วแล้วก็น้องคอนกับอีแม่สิไปหาเลาะสั่งพี่น้องให้เขามาส่ง
ถ้าว่าเพิ่นบ่มาส่งก็สิได้รถไถขนเอา
แม่น
แต่อยู่ทางในเขาเจ้าขายสอบสิบห้าได้
แม่นแหละแถวร้าน
ขนถ่านเด้อพี่น้องสองพ่อลูกน้องคอนกับพ่อขนขึ้นรถไถรถรถไถก็ส่วนหนึ่งก็มีเรือนส่วนหนึ่งก็บ่มี <laughs> สิบสอบเอาไปก็เจ้าสิบ่ญาดกันอีกบ่คันญาดกันแล้วก็ขนขึ้นรถสิบสี่สิบห้าสอบก็เอาโลดแหละไปผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้ก็อยากได้ในคิวรถพวกขายปิ้งไก่เด้น้องคอนเป็นคนย่อกับพ่อเด้อพี่น้องตอนเช้าออกกำลังกายหลายขนาดเลย <laughs> เวลาพอลูกแล่นบ่แล่นก็ได้ตอนเช้าเวียกหลายเออเอาแต่สอบสีนี้ก็ได้ลูกของไอ้กุ้งนำเพิ่นอยากเอาไปลงห้องน้ำตัวสีแดงเอาไว้ให้ไอ้กุ้งโอ้อยากได้ถ่านหลายพี่น้องเอ้ยขายก็ขายม่วนได้ช่วงนี้
ได้เนาะ
พอฝนตกลิ้นจักหน่อยแฮ่งได้ขายดี
ผมคิดแล้ว
เนาะ
<laughs> ค่ะพี่น้องกะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม นี่เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากลูกสาวลูกชายเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อสิมาติดตามและมารับชมช่อง
แล้วก็ช่องบ่าวก้างบ่าวลาว เค สี่ พี่น้อง
ขอบขอบใจหลายๆ
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย